Honor 80 GT ว่าที่โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสมาร์ทโฟนตัวใหม่ จอจัดเต็มด้วยชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 และหน้าจอ OLED พร้อมกับการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เผยสเปค ZTE Axon 40 Ultra Spec Edition โทรศัพท์มือถือตัวท็อปสุดเทพกับแรม 18 GB และหน่วยความจำ1 TB พร้อมกับกล้องหลัง 60 ล้านพิกเซล 3 ตัว และชิปเซ็ต Snapdragon 8 ตัวแรงเลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน และจากที่ทาง Honor ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Honor 80 ในประเทศจีนไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Honor 80 SE Honor 80 Honor 80 Pro นะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าเร็วๆนี้กำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตัวใหม่สเปคโดนๆอย่าง Honor 80 GT นะครับที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Honor 80 GT นั้นจะตามข้อมูลแหล่งข่าวเนี่ยที่น่าเชื่อถือได้นะครับได้พูดว่า รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขอบ แน่แบนเรียบนะ แล้วก็ต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับในซีรีส์เดียวกัน หน้าจอขอบโค้งทั้งหมดนะครับเพื่อตอบโจทย์ต่อการสัมผัสที่ดียิ่งขึ้น และในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ก็ทำให้เราเหล่าเกมเมอร์เนี่ยไม่ผิดหวังเลยทีเดียว เพราะ Honor 80 GT นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 และสเปคด้านอื่นที่ถอดแบบมานะครับ ซึ่ง Honor 80 Pro ไม่มีมาให้ในส่วนนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ OLED 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 12 Refresh Rate ที่สูงนะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยให้มา 12 กิก มีแบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมป์และมีการปรับสเปคบางส่วนให้ราคาถูกลงนะครับ เวลาจำหน่ายเช่น กล้องอาจจะไม่ได้ใช้ 160 ล้านพิกเซลเป็นต้นนะครับ อาจจะใช้กล้องที่สเปค drop ลงมาเพื่อราคาที่ถูกลงนั่นเอง เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเรามาอัปเดตกันนะ
孩子长大真是一瞬间的事儿。
ZTE เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่มักจะพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่มีสเปคที่เรียกว่าโหดมากๆ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือตัวท็อปที่ดูพรีเมียม อย่าง ZTE Axon 40 Ultra Spec Edition นะครับที่เตรียมจะเปิดตัวให้เห็นกันภายในช่วง ไม่กี่เดือนต่อจากนี้นี่เอง น่าจะเดือนนี้แหละนะครับสำหรับตัว ZTE Axon 40 Ultra Spec Edition นั้นตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมาพร้อมกับสเปคที่อัดแน่น ว่าจะเป็นแรม 18 กิกหน่วยความจำ1 TB Snapdragon 8 Plus Gen 1 หรืออาจจะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ด้วยหน้าจอ AMOLED 6.81 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz แสดงสี 10 บิต แสดงความสว่างสูงถึง 1,500 nit นะครับ กล้องหลัง 3 ตัว 64 ล้านพิกเซล ประกอบด้วยเซ็นเซอร์ IMX 787 Ultra Wide IMX 787 และ Telephoto นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่า ZTE Axon 40 Ultra Specs Edition นั้นจะเปิดวางจำหน่ายในราคา 4,998 หยวน หรือประมาณ 24,800 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับสเปคที่เรียกว่าจุใจเวอร์เลยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือแบรนด์นี้ถ้าเปิดตัวในประเทศจีนจริง เชื่อว่าคงมีเครื่องหิ้วนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีในเรื่องของประกันนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย